สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้ง กับ YouTube ช่องหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ มาทำความรู้จักกับหุ้นต่างๆ แบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน ว่าหุ้นนั้นๆทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด ซับสไครบ์ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ข่าวสารหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ บริษัท WP Energy จำกัดมหาชน อัดงบลงทุน สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาท ปั้นธุรกิจอาหารผ่านแบรนด์ Wonder Food พร้อมลุยธุรกิจเกี่ยวเนื่องแก๊ส แอล พี จี เช่น ซ่อมและผลิตถังแก๊ส หนุนรายได้เพิ่มสร้างฐานธุรกิจแข็งแกร่ง โดยประธานเจ้าหน้าที่บริหารประกาศนำทัพเดินหน้าลุยต่อยอดธุรกิจไม่ยั้ง ตอกย้ำหุ้นผลงานเติบโต และจ่ายปันผลต่อเนื่อง โดยที่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน WP เปิดเผยถึงกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า กลุ่มบริษัทได้เตรียมงบลงทุนประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาท เพื่อใช้ในการขยายธุรกิจธุรกิจอาหารที่จะเป็นธุรกิจที่ช่วยในการเพิ่มมาร์จิ้น ให้แก่กลุ่มบริษัทในอนาคตและธุรกิจจัดจำหน่ายก๊าซปิโตรเลียมเหลว แอล พี จี ซึ่งถือเป็นธุรกิจหลัก และเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยในการขับเคลื่อนธุรกิจของบริษัทภายใต้แบรนด์ World Gas ที่ยังคงขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้แบ่งเป็นใช้สำหรับลงทุนธุรกิจซ่อมถัง หนึ่งร้อย ล้านบาท ลงทุนซื้อถังบรรจุแก๊ส สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาท และลงทุนในธุรกิจอาหาร ห้าสิบ ล้านบาท ด้วยการขยายแบรนด์ Wonder Food จากในเครือที่จัดตั้งได้แก่ผัดไทยไฟทะลุ ข้าวซอย Hungry Rabbit ร้านอาหารไฮเปอร์ไฟน์ไดนิ่ง ระดับมิเชลินสตาร์หนึ่งดาว ในชื่อเทเบิล สามสิบแปด และพายคุงโดยมีแผนต่อยอดธุรกิจอาหารแช่แข็ง ธุรกิจแคททีริงและการขยายแฟรนไชส์ไปยังประเทศในแถบเอเชีย ส่วนที่เหลือใช้เป็นเงินทุนสำรอง เพื่อรองรับการขยายธุรกิจที่ตั้งเป้าเติบโตทุกช่องทางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบสี่ และเสริมความแข็งแกร่งของธุรกิจหลักแบรนด์เวิลด์ให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น สำหรับภาพรวมอุตสาหกรรม แอล พี จี ในประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชื่อว่ายังคงทรงตัว เนื่องจากเป็นสินค้าที่ต้องใช้ และมีความจำเป็นในชีวิตประจำวัน ส่วนราคาคาดว่ายังคงทรงตัวไม่หวือหวามากนัก ขณะที่แนวโน้มปริมาณการขาย แอล พี จี ของบริษัท คาดว่าจะอยู่ในระดับ แปดแสน ตัน ขณะที่ภาพการเติบโตของผลการดำเนินงาน ประเมินว่าจะทรงตัวจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะที่อัตรากำไรขั้นต้นเชื่อว่าน่าจะปรับตัวดีขึ้น จากสัดส่วนการขายที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเป็นผลมาจากการขยายตัวของจุดกระจายสินค้าที่ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น กลุ่มบริษัทยังคงมองหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อต่อยอดรายได้ และสร้างฐานธุรกิจให้แข็งแกร่ง ตามแผนที่ได้วางไว้ เป็นการตอกย้ำให้เห็นว่ากลุ่มบริษัทพร้อมลุยต่อ จี ซอฟ ธุรกิจให้ครอบคลุมครบวงจรจากเดิมมีเพียงธุรกิจจัดจำหน่ายก๊าซ แอล จี พี อีกทั้งเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวอยู่ในขณะนี้ ที่สำคัญเพื่อรักษาอัตราการทำกำไร และเพิ่มยอดขายให้มากขึ้น และกระจายความเสี่ยงของธุรกิจในอนาคต โดยยังเน้นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจหลักที่ทำอยู่คือ แอล พี จี เช่น การผลิตถัง และซ่อมถัง ส่วนธุรกิจที่ไม่ใช่ แอล พี จี คือธุรกิจอาหารซึ่งน่าจะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจหลักที่จะสร้างรายได้ในอนาคต ซึ่งภาพของบริษัทต่อจากนี้จะเป็นในลักษณะ Energy Provider และ Energy Solution ดังนั้นจึงขอให้ผู้ถือหุ้นเชื่อมั่นว่า WP จะสามารถรักษามาตรฐานการดำเนินธุรกิจ และเป็นหุ้นที่ผลการดำเนินงานเติบโต และปันผลได้อย่างต่อเนื่อง ประธานเจ้าหน้าที่บริษัทกล่าว และข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ Online ด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านจะได้รับข้อมูลสำหรับหุ้นตัวนี้ ขอให้เราเป็นอีกช่องทางในการนำเสนอแก่เพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยประโยคยอดฮิตว่า การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ